ภัยพิบัติที่กำลังฆ่าชีวิตนับพันทำลายบ้านนับแสน ทรัพย์สินต่างๆมากมาย สิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะว่าโลกกำลังเรียกร้องให้มนุษย์กลับมารักษาโลก หรือว่าเกิดขึ้นจากการพิพากษาของพระเจ้า ในวิดีโอนี้จะมีคำตอบให้กับเรา สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการยุคสุดท้ายในคำพยากรณ์ ในวันนี้เราจะมาศึกษาคำพยากรณ์ในยุคสุดท้ายเกี่ยวกับภัยพิบัติต่างๆ ที่กำลังเกิดขึ้นณเวลาของเรา พระเยซูคริสต์ได้ทรงทำนายไว้ว่าณเวลาของเราในยุคสุดท้ายจะมีภัยพิบัติเหล่านี้เกิดขึ้น ให้เรามาดูด้วยกันในพระธรรมมัทธิวบทที่ยี่สิบสี่มัทธิวบทที่ยี่สิบสี่ข้อเจ็ดและแปดเพราะประชาชาติจะลุกขึ้นต่อสู้ประชาชาติ ราชอาณาจักรจะต่อสู้ราชอาณาจักร ทั้งจะเกิดการกันดารอาหารและโรคระบาดร้ายแรง และแผ่นดินไหวในที่ต่างๆ เหตุการณ์ทั้งปวงนี้เป็นขั้นแรกแห่งความทุกข์ลำบากพระเยซูคริสต์ได้ทำนายไว้ว่าในยุคสุดท้ายก่อนที่โลกจะสิ้นสุดลง จะเกิดการต่อสู้กันเกิดขึ้น จะเกิดการกันดารอาหาร จะเกิดโรคระบาด เรารู้แล้วว่าโรคระบาดทั่วโลกนั้นเป็นอย่างไร และไม่เพียงแค่นั้นจะเกิดแผ่นดินไหว ซึ่งเราเรียกว่าภัยพิบัติต่างๆ ที่กำลังเกิดขึ้นในยุคของเรานั่นเอง เมื่อเราพูดถึงภัยพิบัติที่เกิดขึ้น ให้เรามองดูนะครับว่า สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะว่าอะไร ในขณะที่ผู้นำโลกออกมาบอกว่าเพราะว่า climate change เพราะว่าโลกนี้กำลังถูกทำลายด้วยฝีมือของมนุษยชาติ มนุษย์จะต้องกลับมารักษาโลกนี้ให้โลกนี้ดำรงอยู่ต่อไป ไม่เพียงแค่ผู้นำประเทศเท่านั้น แต่ผู้นำทางด้านศาสนาในหลายๆศาสนาต่างออกมารวมกันเรียกร้องให้ทุกๆศาสนา กลับมารักษาโลกนี้ ไม่เพียงแค่ผู้นำทางศาสนาเท่านั้น แต่รวมถึงผู้นำทางการเงินด้วยเช่นกัน World Economic Forum รวมตัวกันเพื่อจะสร้างโลกนี้ขึ้นมาใหม่ แล้วบอกว่าเมื่อคุณไม่มีอะไรเลย คุณจะมีความสุข นั่นคือสิ่งที่ World Economic Forum ได้เรียกร้อง คนร่ำรวยกำลังเรียกร้อง ว่าคุณไม่ต้องมีอะไรทั้งนั้น แล้วโลกนี้จะดำรงอยู่ต่อไปเราผู้ที่รอคอยองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เราผู้ที่เชื่อตามพระคัมภีร์ เราผู้ที่มีพระคัมภีร์เป็นมาตรฐานในชีวิตของเรา เราเชื่อว่าอะไร ภัยพิบัติเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะว่าอะไร หรือว่าเราเชื่อเหมือนกับคนบนโลกนี้บอกว่าเกิดขึ้นจาก climate change ให้เรามองถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในยุคของพระคัมภีร์ว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไร ภายในวันเดียว
สิ่งต่างๆที่โยบมีถูกทำลายไปทั้งหมด
ไฟตกลงมาจากท้องฟ้า พายุโหมกระหน่ำอย่างรุนแรงทำให้บ้านเรือนของเขาพังลงไป และลูกๆของเขาทุกคนตายภายในวันเดียว ทรัพย์สินทุกอย่างสูญเสียไปภายในวันเดียว สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจาก climate change หรือไม่ เปล่าเลย เกิดขึ้นจากการทำงานของซาตาน ในยุคสมัยของโนอาห์เกิดการท่วมครั้งยิ่งใหญ่ของน้ำ โลกทั้งโลกถูกท่วม มีเพียงแค่เพียงแปดคนเท่านั้นได้รับความรอด แล้วเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเกี่ยวกับเกิดจาก climate change หรือไม่ เปล่าเลย แต่อะไรคือเหตุผลที่ทำให้น้ำท่วมโลกครั้งใหญ่ๆครั้งนั้น ให้เรารู้ด้วยกันนะครับว่าอะไรปฐมกาลบทที่หกข้อที่ห้า พระยาเวห์ทรงเห็นว่าความชั่วร้ายของมนุษย์มีมากมายบนแผ่นดิน และทรงเห็นว่าเขาความความคิดในใจทั้งหมดของเขาล้วนเป็นเรื่องชั่วร้ายตลอดเวลา ความบาปความชั่วร้ายทำให้พระเจ้าจำเป็นต้องยกการปกป้องของพระองค์ออกจากโลกนี้และทำให้น้ำลงมาท่วมโลก สิ่งต่างเหล่านี้ทำให้เราเข้าใจแล้วว่าภัยพิบัติที่เรากำลังเผชิญอยู่อาจไม่ได้เกิดขึ้นจากธรรมชาติเพียงเท่านั้น ในพระธรรมวิวรณ์ทำให้เราเห็นภาพถึงการที่พระเจ้าได้ทรงสั่งให้ทูตสวรรค์สี่องค์นั้นได้ห้ามลมพายุเอาไว้ห้ามไม่ให้โลกนี้เกิดการโกลาหลห้ามไม่ให้ภัยพิบัติต่างๆเข้ามาบนโลกนี้เพียงแค่ชั่วครั้งชั่วคราวแต่พระเจ้าได้กล่าวไว้ว่าเวลานั้นจะสิ้นสุดลงเมื่อพายุเหล่านั้นจะถูกปล่อยลงมาพระเจ้ากำลังบอกให้ทูตสวรรค์เหล่านั้นกำลังเริ่มปล่อยพายุเหล่านั้นเข้ามาบนโลกนี้หรือไม่อะไรคือเหตุผลที่แท้จริง ให้เรามาดูด้วยกันนะครับว่าอะไรคือเหตุผลที่แท้จริงในหนังสือวิญญาณแห่งคำพยากรณ์หนังสือปลายทางความหวังพระเจ้าได้ทรงสำแดงให้กับเอเลน จี ไวท์และเธอได้เขียนขึ้นว่าอะไรเป็นสาเหตุของภัยพิบัติต่างๆที่เกิดขึ้นตั้งแต่ในอดีตและยุคสมัยที่เรากำลังเผชิญอยู่เกิดจากอะไรปลายทางความหวังหน้าที่ห้าร้อยสี่สิบห้าซาตานทำทุกวิถีทางเพื่อเก็บรวบรวมจิตวิญญาณที่ไม่ได้เตรียมพร้อมมันศึกษาความล้ำลึกของห้องปฏิบัติการทางธรรมชาติและใช้อำนาจทั้งหมดของมันบังคับทาสทั้งหลายเท่าที่พระเจ้าจะทรงอนุญาตตลอดระยะเวลาเกือบ หกพัน ปีซาตานใช้เวลาในการศึกษาห้องปฏิบัติการทางธรรมชาติบนโลกนี้และมันใช้พลังอำนาจที่มันมีนั้นเพื่อที่จะควบคุมธาตุต่างๆทำให้เกิดภัยพิบัติต่างๆมากมายบนโลกนี้ และไม่เพียงแค่นั้นในยุคสุดท้ายมันยังจะแสดงตนว่ามันนั้นเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐให้ดูด้วยกันนะครับในขณะที่ซาตานแสดงตนว่าเป็นแพทย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บทั้งหมดของมนุษย์ทั้งหลายของมันมันจะนำโรคภัยและหายนะเข้ามาจนเมืองต่างๆที่มีผู้คนมาอาศัยอย่างหนาแน่นลดจำนวนลงจนเหลือแต่เพียงซากและความอ้างว้างเรารู้ว่าซาตานทำงานโดยตรงด้วยอำนาจของมันเองและไม่เพียงแค่นั้นมันทำงานผ่านองค์กรต่างๆมันทำงานผ่านผู้คนที่ยอมติดตามมันได้กล่าวไว้ว่าคนเหล่านี้รวมทั้งซาตานจะทำตัวเหมือนว่าเป็นแพทย์พยายามรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้กับโลกนี้แต่ท้ายที่จริงแล้วจะนำภัยพิบัติครั้งยิ่งใหญ่ทำให้เมืองต่างๆเหลือเพียงซากปรักหักพังแล้วภัยพิบัติที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติกำลังเกิดขึ้นถาโถมเข้ามาล่ะซาตานมีส่วนร่วมกับสิ่งเหล่านี้หรือไม่แม้แต่ในเวลานี้มันยังทำงานของมันอยู่ซาตานกำลังแผลงฤทธิ์อำนาจของมันในทุกๆที่และในรูปแบบนับพันในอุบัติเหตุและหายนะทางทะเลและทางบกในไฟไหม้ยิ่งใหญ่ในพายุทอร์นาโดรุนแรงและพายุลูกเห็บที่โหดร้ายในลมพายุน้ำท่วมพายุหมุนคลื่นใต้ทะเลและแผ่นดินไหวต่างๆมันกวาดพืชผลที่กำลังจะเก็บเกี่ยวทิ้งไปแล้วการกันดารอาหารและความทุกข์ลำบากก็ตามมามันทำให้อากาศมีกลิ่นไอแห่งความตายและคนนับพันๆก็พินาศด้วยโรคระบาดสิ่งเหล่านี้จะเกิดบ่อยขึ้นและรุนแรงมากยิ่งขึ้น การทำลายจะเกิดขึ้นกับทั้งคนและสัตว์หนังสือวิญญาณคำพยากรณ์กล่าวเลยว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดบ่อยขึ้นภัยพิบัติต่างๆที่เกิดขึ้นซาตานมีส่วนร่วมในภัยพิบัติเหล่านั้นมันมีส่วนร่วมในการทำภัยพิบัติทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังเกิดขึ้นและภัยพิบัติเหล่านี้จะทวีคูณมากขึ้นเรื่อยๆในปี สองพันยี่สิบสอง นี้เองเราเห็นภัยพิบัติต่างๆกำลังเกิดขึ้นทั่วโลกเราเห็นน้ำท่วมครั้งยิ่งใหญ่ในประเทศต่างๆคำถามก็คือว่าแล้วภัยพิบัติเหล่านี้เป็นการเตือนให้กับเราว่าพระเจ้ากำลังยกการปกป้องของพระองค์ออกจากโลกนี้หรือไม่และหากว่าพระองค์ต้องยกการปกป้องพระองค์ออกจากโลกนี้เราผู้ที่รอคอยองค์พระเยซูคริสต์เจ้าควรจะกระทำตัวอย่างไรแล้วภัยพิบัติเหล่านี้จะนำไปสู่อะไรภัยพิบัติเหล่านี้หากว่าซาตานมีส่วนร่วมในภัยพิบัติต่างๆเหล่านี้อะไรคือเหตุผลที่มันทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะทำลายมนุษย์และนำไปสู่อะไรให้เราดูด้วยกันนะครับในหน้าต่อไปได้กล่าวไว้ว่ามันจะนำอะไรเข้ามาสู่มนุษยชาติและนั่นคือเป้าหมายที่สูงสุดของมันที่บอกว่าเพราะว่าเกิดขึ้นจาก climate change แล้วจอมหลอกลวงจะทำให้คนทั้งหลายเชื่อว่าบรรดาผู้ที่รับใช้พระเจ้าเป็นต้นเหตุของความชั่วทั้งหลายเหล่านี้ กลุ่มที่ก่อความไม่พอใจให้กับสวรรค์และโยนความทุกข์ทั้งหมดเข้าใส่ผู้ที่เชื่อฟังพระบัญญัติของพระเจ้าเพราะการเชื่อฟังของพวกเขาตำหนิผู้ล่วงละเมิดอยู่อย่างต่อเนื่องจะมีการประกาศออกมาว่ามนุษย์กำลังทำผิดต่อพระเจ้าด้วยการล่วงละเมิดวันสะบาโตวันอาทิตย์ว่าบาปนี้นำความทุกข์ลำบากต่างๆเข้ามาเพื่อจะไม่สิ้นสุดลงจนกว่าจะมีการบังคับให้ถือรักษาวันอาทิตย์อย่างเคร่งครัดและว่าผู้ที่ประกาศเกี่ยวกับการถือรักษาพระบัญญัติข้อที่สี่กำลังทำลายความศักดิ์สิทธิ์ของวันอาทิตย์ตามหนังสือวิญญาณแห่งคำพยากรณ์ได้กล่าวไว้ว่าภัยพิบัติเหล่านี้จะไม่ลดลงแต่จะทวีคูณมากขึ้นแล้วเมื่อมันทวีคูณมากขึ้นเรื่อยๆท้ายที่สุดจอมหลอกลวงจะบอกว่าเพราะว่าพวกที่ยังคงรักษาพระบัญญัติข้อที่สี่ของพระเจ้าในพระคัมภีร์คือเหตุผลของความทุกข์ยากเหล่านี้ และมันจะออกกฎหมายบอกว่าเราจะต้องรักษาวันอาทิตย์อย่างเคร่งครัดเพื่อที่จะให้ ภัยพิบัติเหล่านี้ลดลงไปเพื่อให้เราจะได้รับพระพรจากพระเจ้าแต่สิ่งเหล่านี้หาอยู่ในพระคัมภีร์ไม่ทำให้เราเข้าใจแล้วว่าภัยพิบัติเหล่านี้ที่กำลังเกิดขึ้นมันจะทวีคูณมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วเมื่อมันทวีคูณมากขึ้นเรื่อยๆซาตานมันจะล่อลวงคนทั้งโลกและบอกว่าเราที่ยังคงรักษาพระบัญญัติข้อที่สี่ของพระเจ้าคือเหตุผลของภัยพิบัติทั้งปวง หากว่าท่าน สงสัยว่าเป็นจริงหรือไม่ให้ท่านเข้าไปในอินเทอร์เน็ตเพื่อค้นหาว่าแล้วเป้าหมายหลักๆในการที่จะกลับมารักษาโลกกระบวนการอะไรที่จะเป็นสิ่งหนึ่งในการที่จะรักษาโลกนี้ตามคำแนะนำของพวกผู้นำโลกและพวกผู้นำศาสนาและผู้นำทางการเงินหนึ่งในนั้นก็คือให้ทุกคนหยุดวันอาทิตย์เพื่อที่จะให้โลกนี้ได้มีเวลาหยุด หนึ่งวันต่ออาทิตย์วันต้นสัปดาห์นั่นเอง ในวันนี้ ผมอยากให้ท่านลองถามตัวเองว่า ท่านรอคอยองค์พระเยซูคริสต์เจ้าจริงหรือไม่ หากว่าท่านกำลังรอคอยองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ถึงเวลาที่เราจะต้องตื่นแล้ว ถึงเวลาที่เราจะต้องเข้าใจว่าข่าวต่างๆที่ถูกตีแผ่ออกไปในสื่อต่างๆอาจไม่ได้เป็นตามที่เขากำลังตีข่าว ให้เราอย่าได้พึ่งพาสื่อที่โลกนี้ทำขึ้นมาแต่ให้เราพึ่งพาพระคำของพระเจ้าพระคัมภีร์เท่านั้นที่จะเป็นสิ่งที่จะนำทางเราให้เราได้เข้าใจว่าสิ่งต่างๆเหตุการณ์ต่างๆภัยพิบัติต่างๆเกิดขึ้นนั้นเป็นเพราะว่าอะไรพระเจ้าไม่เคยลงโทษคนของพระองค์แน่แท้ทีเดียวในพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่าในเวลาสุดท้ายภัยพิบัติเจ็ดประการจะมาจากพระเจ้าแต่ณเวลานี้ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นณเวลานี้หาใช่มาจากพระเจ้าไม่หาใช่การพิพากษาของพระเจ้าไม่บางอย่างอาจเกิดขึ้นจากธรรมชาติแต่หลายๆอย่างเกิดขึ้นจากการเล่นแร่แปรธาตุของซาตานและกลุ่มคนของมันเพื่อจะผลักดันให้เกิดกฎหมายวันอาทิตย์ขึ้นมาและให้ทุกคนนั้นหยุดในวันอาทิตย์เราจะมาศึกษาว่าแล้วทำไมทุกคนต้องหยุดในวันอาทิตย์แท้จริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นฉากสุดท้ายในการขัดแย้งระหว่างความดีกับความชั่วระหว่างพระเยซูคริสต์กับซาตานว่าใครเป็นคนของพระเจ้าใครเป็นคนของซาตาน วันนี้ท่านพร้อมแล้วหรือยังหากว่าวันหนึ่งท่านจะต้องเผชิญกับความขัดแย้งครั้งยิ่งใหญ่หากว่าวันหนึ่งท่านถูกตีตราว่าท่านคือเหตุผลของความทุกข์ยากทั้งหมด แล้วท่านจะถูกเกลียดชังด้วยคนทั้งโลกสิ่งเหล่านี้จะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเพราะว่าในพระธรรมมัทธิวนะครับได้กล่าวต่อไปว่าทุกท่านจะถูกเกลียดด้วยคนทั้งโลกให้เราดูด้วยกันมัทธิวที่ยี่สิบสี่ข้อที่เก้าในเวลานั้นเขาจะมอบท่านทั้งหลายไว้ให้ทนทุกข์ลำบากและจะฆ่าท่านเสียและประชาชาติต่างๆจะเกลียดชังพวกท่านเพราะนามของเรา พระเยซูคริสต์กล่าวชัดเจนว่าท่านจะถูกเกลียดชังเพราะพระนามของพระองค์ ในวิญญาณคำพยากรณ์เอเลน จี ไวท์ได้เขียนไว้ว่าท่านจะถูกเกลียดชังโดยการกล่าวอ้างของซาตานว่าท่านคือเหตุผลของความทุกข์ยากลำบาก แน่แท้ทีเดียวพระเจ้าต้องการให้เรารักษาโลกนี้แต่เราจะไม่อยู่บนโลกนี้ตลอดไป แผ่นดินของเราประเทศของเราคือแผ่นดินสวรรค์ดังนั้นแล้วท่านจะต้องถามตัวท่านว่าท่านต้องการอยู่ที่ใดในวันนี้พระคำของพระเจ้ากำลังเรียกร้องให้กับเราให้เราตื่นขึ้นให้เรากลับมารักษาความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าให้เราเตรียมพร้อมให้เรารู้ว่า climate change หรือภาวะเปลี่ยนแปลงของโลกกำลังนำมาซึ่งกฎหมายวันอาทิตย์ที่จะควบคุมบังคับคนทั้งโลกให้หยุดในวันอาทิตย์ในวันต้นสัปดาห์แล้วเราจะมาศึกษากันต่อไปว่าแล้วทำไมสิ่งเหล่านี้ถึงเกิดขึ้นมากขึ้นบ่อยขึ้นและท้ายที่สุดเมื่อสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเราผู้ที่ยังคงรอคอยองค์พระเยซูคริสต์เจ้าควรจะทำตัวอย่างไรยังไงวันนี้นะครับวันนี้เราได้มาศึกษาแล้วว่าคำพยากรณ์ได้กล่าวไว้ว่าภัยพิบัติเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยธรรมชาติเพียงอย่างเดียวไม่ได้เกิดขึ้นจากการพิพากษาของพระเจ้าภัยพิบัติเหล่านี้เกิดขึ้นจากการเล่นแร่แปรธาตุของซาตานและมันจะทวีคูณมากขึ้นท้ายที่สุดถึงขั้นที่จะบังคับกฎหมายวันอาทิตย์บนโลกนี้ขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังให้กับท่านในขณะที่ท่านเตรียมตัวของท่านและครอบครัวของท่านเพื่อที่จะเผชิญกับทุกสิ่งทุกอย่างในยุคสุดท้ายในยุคของเราให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงเปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างให้เราได้เข้าใจ ให้เราได้รู้แล้วว่าภัยพิบัติต่างๆไม่ได้เกิดขึ้นจากการพิพากษาของพระองค์ พระองค์ไม่เคยพอใจให้ใครคนใดคนหนึ่งต้องเสียชีวิตแต่พระองค์ต้องการให้เราทุกคนหันกลับมาหาพระองค์กลับใจใหม่พระบิดาเจ้าขอพระองค์ได้ทรงโปรดนำชีวิตของเราทั้งทุกคนไปได้เตรียมพร้อมกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในเวลาอันใกล้นี้ ทุกสิ่งนี้กราบทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน